ครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้นะครับบ่บ่ได้เข้าตลาดนะครับ ได้งัวนำบาดมานะครับได้มาถ่ายพี่น้องนะครับผู้อยากได้หางัวไปเลี้ยงนะครับ งัวบีบงัว <coughs> สายเนื้อนะครับผม สำหรับผู้อยากได้ไปไว้ถ้าขุนนะครับหรือเอาไปไว้แม่เป็นแม่บล็อกนะครับ แม่ลูกก็มีนะครับพี่น้องลูกปลามันนะครับลูก นี่ครับ ถ่ายพี่น้องรับชมสามตัวนะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้นะครับผมเบอร์โทรเบาขึ้นไว้หน้าจอเลยครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้อยากได้ไปเลี้ยง หางัวไปเลี้ยงกินหญ้าเก่งๆนะครับค่าบ่หลายซื้อราคาเนื้อไปแล้วครับพี่น้องมันจังบ่เก็บหลาย นะครับซื้อราคา อิงเนื้อไปเลย เลี้ยงมาเฮาก็มีแต่กำไรอย่างเดียวนะครับกินเก่งๆนะครับงัวประเภทนี้นะครับ เป็นงัว <coughs> ล้นธรรมชาตินะครับพี่น้องนะครับเบื้องหน้าตาล้นธรรมชาติกินหญ้าดี สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบวกนะครับ ตอนนี้มีนมติงนะครับพี่น้องนะครับผู้ใด อันนี้นะครับตัวแข้งขาประกันให้สุยัง ราคาเบาเอเปิดไว้นะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับราคาห้อง อยู่ไกลก็ต่อได้นะครับอยู่ไกลก็ล้มส่งให้ สำหรับผู้อยากได้ไปเลี้ยง เชื่องเชื่องนะครับกินหญ้าเก่ง เบิ่งการเลี้ยงหญ้าแล้วครับพี่น้อง แข้งขาประกันให้ได้ครับพี่น้องทกถอนนะครับว่าสิเป็นหางดอก หน้าเด่นนะครับประกันให้สุยัง เอาราคา สองหมื่นสองพัน บาทนะครับพี่น้องราคาห้องนะครับ อยู่ไกลกับตัวใดคือเก่านะครับ นี่แหละสูงร้อยสามสิบบวกนะครับเบาวัดให้แล้วนะครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักงัวสาย บีบ เอิ้นว่างัว แองกัดนะครับพี่น้อง นี่แหละ เนื้อแพงนี่ครับพี่น้องซุ่มนี้ สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเขามาได้นะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับพี่น้อง เชื่องนิสัยดีกินเก่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาชมแม่ลูก เบิ่งลูกสาวเพิ่นรถนะครับพี่น้อง ลูกอายุ ได้เดือนหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่ตัวเมื่อกี้นี่แหละครับพี่น้องนะครับลูกตัวสองนะครับ นี่ เบิ่งลูกสาวเพิ่นรถ วันนี้เพิ่นเสื่องบามันนี่ครับพี่น้องตัวนี้นะครับ ใบหลอดมีนะครับพี่น้องใบแท้เบอร์แท้นะครับ เจ้า Triple X นะครับพี่น้องเจ้าของเก่าเพิ่นเสื่องไว้ Triple X นี่ครับพี่น้อง รายรายละเอียดชัดเจนนะครับราคาผสมยังชัดเจนวันที่ผสมนะครับวันกำหนดคลอด ยี่สิบสามเมษายนหกหกนะครับ ในเดือน <coughs> น้อยๆนะครับเบิ่งง้อหน่อยนะครับพี่น้อง เบิ่ง การจีการยืนนะครับผม เป็นตะใหญ่ไปหนานะครับ แม่ลูกนะครับราคาเบาๆเด้อครับพี่น้องหรือว่าอยากยกไปเบิดก็ได้ ยกขั้วไปก็ได้โทรสอบถามเอาเบิ่งได้นะครับผม นี่แหละ ลูกโอ้ยจังหน่อยเป็นตัวเนื้อตัวหนังนี่ครับพี่น้องขนาดเดือนกว่าๆลงไหม นะครับ แม่ลูกไปเปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ เมียสูงประมาณร้อยสามสิบบวกลบ นะครับ นี่แหละ กินหญ้าเก่งครับพี่น้อง เอาไปปล่อยไปใส่ก็บ่ตายหรอกครับ กินหญ้าเก่งเล็มหญ้าดี นะครับ เอา สำหรับพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยง ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับแม่เพิ่นมีนมติ่งหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับนอกนั้นก็บ่มีหยังดอก เอาสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ราคาเปิดราคาห้องนะครับอยู่ใกล้กับตัวได้คือเก่านะครับสำหรับพี่น้องอยากแบ่งปันไปเลี้ยงนะครับแม่ก็นิสัยเชื่องกินหญ้าดี เอาแม่เป็นงัวดำ พื้นแดง นะครับ ส่งลูกออกมานี่แหละครับพี่น้องผลงานการจ่ายลูก ได้โตเมียซ้อนเลยเด้อครับพี่น้องนะครับผม เอาเบิ่งเอารถ ผู้เสียวไปเลี้ยงนะครับผมราคาเบาๆ สองหมื่นเก้าพันบาทได้แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ เบิ่งลูกสาวเพิ่น นี่แหละ งามเลยครับพี่น้องนะครับสองหมื่นเก้าพันบาทราคาห้อง <coughs> พี่น้องอยากได้ก็ติดต่อสอบถามบ่อยเข้ามาได้นะครับผม ว่าสิเป็นแม่สาวหรือแม่ลูกนะครับ นี่แม่เพิ่นเบิ่งชัดๆอีกทีหนึง ผู้สิหาไปเลี้ยง ราคาบ่อยก็ถือว่าพอเลี้ยงแห้งแล้วครับพี่น้องนะครับผมได้มาก็มาแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องคือเก่า นะครับเสียงอาจจะแหบจักหน่อยเด้อครับพี่น้องนะครับบ่อย <coughs> เป็นไข้นะครับ เอาพี่น้องท่านใดสนใจนะครับรายละเอียดส่วนใดนะครับอยากถามบ่อยรู้ลึกกว่านั้นนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันเบิ่งเด้อครับพี่น้องนะครับราคาต่อรองได้สุดตัวนะครับ ราคาผมเปิดบนห้องไว้ นะครับ บอยเปิดห้องไว้ ตอนนี้กับประกันให้คือเก่านะครับ นี่ครับลูกสาวเดี๋ยวบอยไล่ไปให้เบิ่ง งามนี่ครับพี่น้องลูกสาวเพิ่น ลูก Triple X นะครับพี่น้องใบเบอร์หลอดครบเด้อครับนะครับ ใบแท้เบอร์แท้หลอดแท้นะครับ เอางัวใดมา จาก ไทยบ้านนะครับเนื้อหนังปั้นโตดีนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับเป็นงัวหน่อย เนื้อหนังดี ตัวสีใหญ่หาหกเดือนนี่เบิ่งบ่จืดแล้วครับพี่น้องนะครับราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต่อรองเข้ามานะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับบอยขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับผู้เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ผู้อยากได้ไปเลี้ยงก็โทรสอบถามกันเข้ามานะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้บอยสิจากลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับพี่น้องคลิปนี้บอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม